และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอน title อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว adjustment layer นะครับ adjustment layer เนี่ยจริงๆ ถ้าใครใช้ Premiere Pro อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ใช้กันเยอะๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ในตัว Final Cut เองเนี่ย ถ้าเกิดเราจะใช้ adjustment layer เนี่ย มันจะไม่ได้มีให้มานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวโปรแกรม Motion อยู่นะครับ มันก็สามารถสร้างไอตัว adjustment layer เนี่ยด้วยวิธีที่มันง่ายๆมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าวิธีการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำยังไงนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้มันนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย สำหรับวิธีการสร้างนะครับ ก็เราก็เปิดโปรแกรม Motion ขึ้นมานะครับ ก็ create ตัว title ขึ้นมาใหม่นะครับของผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าประโยชน์ของมันเนี่ยจริงๆ มันก็คือ title อันหนึ่งนะครับ ที่วางทับคลิปของเรานะครับ พอเวลาเราตัดคลิปไปแล้วเนี่ย เราสามารถเอา adjustment layer เนี่ยที่มันเป็น title นะครับ มาวางทับด้านบนนะครับ เพื่ออาจจะทำ color grade หรือปรับสีปรับแสงอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับ footage ที่เราตัดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่รับคลิปมาตัดนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อปรับโทนสีอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการโทนนี้หรือจะเปลี่ยนโทนเราก็สามารถมาปรับในตัว adjustment layer ได้ ซึ่งมันเป็นวิธีที่สะดวกมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ อันนี้นะ ก็ในตัว Motion นะครับ เราก็พอเรากด new ไปแล้วนะครับ เราก็มาคลิกตรง Final Cut Title นะครับ ทีนี้เราก็กำหนดขนาดนะครับ ก็เราก็ทำเป็น 2 ขนาดได้เลยนะ ทั้ง 4K แล้วก็ตัว Full HD นะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะ ก็จะเป็นทำแบบ 4K นะครับ ก็เลือกขนาดนี้นะ เป็น 4K Ultra HD นะครับ ไซส์มันก็จะ resolution ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะ ผมขอปรับเป็น 23.98 นะครับ กด Open ไปเลยนะ มันก็จะได้อันนี้มานะครับ เนี่ยใช้แค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเลย Save as นะครับ พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับว่า adjustment นะครับ layer นะ เซฟไปใน ผมจะเซฟอยู่ใน iPitch ของผมนะครับ iPitch นะครับธีมผมเป็น iPitch Studio นะครับ กด Publish นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่อีกอันหนึ่งนะ ก็ทำเป็น Full HD นะครับ โอเค มันขึ้นมาแล้วเนาะ เราก็เลือกขนาดเป็น Full HD นะครับ กด Open มาก่อนนะครับ แต่ทีนี้เมื่อกี้ผมลืมไปนะ ก็คือไอ้ตัวเมื่อกี้มันยังมีคำว่า type text here นะครับ ให้เราไปลบไอ้ตัว title นี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ title background อันนี้นะครับ แล้วเราก็ save นะ save ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกเป็น ipitch นะครับ โอเค publish นะครับ เดี๋ยวขอไปแก้อันเดิมนิดนึงนะครับ โอเค ลบ text ตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เซฟใหม่นะครับ ทีนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมา Final Cut ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามกันมาได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็คือลากเอา adjustment layer นะครับ มาวางนะครับ แล้วก็ทำเป็นใส่ LUT ลงไปนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ฟุตแรกๆนะครับ ที่ผมตัดมาเนี่ย คือผมอัดด้วยกล้องนิคอนนะครับ มันก็จะมีความแบบ สีมันจะเข้มๆนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับ นี่นะ นี่ครับ ก็จะเป็นแนวๆประมาณอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพิ่มปรับพวกแสงนิดนึงนะครับ ให้มันดูแบบมีความฟุ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็มาทับเพิ่มอีกอันหนึ่งเนี่ย เพื่อเกรดตัวสีอีกทีหนึ่งนะ ก็คือเอา LUT เนี่ยมาใส่นะครับ เอาเป็น teal orange นะครับเนี่ย เนื้อคนก็จะดูแบบส้มๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยเทียบกับตอนแรกนะ เนี่ยนะ อันนี้หลัง before after เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เข้ากับธีมของร้านนิดนึงนะครับ ของร้านมันจะเป็นออก ส้มๆ ชมพูชมพูนิดนึงนะประมาณนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ อันนี้ผมขอปิด layer disable ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ มาที่ตรงแถบ title and generator ตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ เราก็ create ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ใน ipitch นะครับ ก็มาหาใน ipitch อันนี้นะครับ อันนี้นะก็จะมี 4K adjustment layer กับ 1080p เพื่อนๆก็เลือกเอาตามไซส์ที่ ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ ที่เราตัดแล้วกันเนาะทีนี้ผมเองก็ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็หรือหาอยู่เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์ข้างใต้นี้นะครับ โอเคเนี่ยนะ งานของผมเนี่ยเป็น 1080p นะครับ ผมก็ลากมาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถดึงยืดขยายเนี่ยนะครับ เอาให้มันเต็มนี้ได้เลย โอเค ทีนี้นะครับ ใส่เป็น LUT นี่แหละนะครับ ก็มาที่แท็บ Effect นะครับ พิมพ์ว่า Custom นะ ก็จะมี Custom LUT อันนี้นะครับ ลากมาวางใน adjustment layer ที่เราวางไปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ อยากจะได้เป็นอันไหนก็ลองเลือกกันดูนี่นะ Orange Teal เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนทั้งคลิปตรงจุดที่เราลากไปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะไปนะครับ เราก็มาปรับ mix มันนิดๆนะ ลดปริมาณมันลงหน่อย ก็จะประมาณอย่างนี้นะ หรือเราจะทำไม่เอาเป็น LUT นะครับ เราจะใช้เป็นพวกปรับแสงอะไรเงี้ยนะ เราก็มากดตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวลากมาใส่อันใหม่แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ปรับในนี้นะ เช่นเนี่ย ปรับ exposure จะ มากจะน้อยอะไรเงี้ยครับ ก็ปรับในนี้ได้เลย หรือจะใส่เป็นเอฟเฟกนะครับ เช่น เอาเป็น prism นะครับ PRISM สมมุตินะ เอา prism มาใส่ในนี้ก็ได้นะครับ ลากมาวางเนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โดยที่ถ้าเกิดเราจะไม่เอานะครับ เราก็แค่มา disable มันกดตัว V นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ทำเกี่ยวกับพวก color grade หรือใส่เอฟเฟกอะไรแนวๆนี้ครับ มันก็จะทำให้แบบ ถ้าเกิดถูกแก้งานหรือเราอยากจะแก้เนี่ย มันก็มาแค่มากดปิดตัว layer นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับไอตัว footage ที่เราตัดนะครับ ให้มันวุ่นวาย ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำตัว adjustment layer นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ลิงก์โหลดก็อยู่ข้างใต้นะครับ ไปโหลดกันได้เลยครับ โอเค งั้นก็คลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ